สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็ทักทาย FC MotoGP ทุกท่านกันด้วยเนาะทุกคนครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของ Marco Bezzecchi นะครับนักแข่งหมายเลข 72 ของทีม Mooney VR46 Racing Team นะฮะเขาคนนี้ก็คือหนึ่งในลูกศิษย์ลูกหาของทางอาจารย์ใหญ่พ่อหมอวาเลนติโน รอสซี่ แล้วทีมนี้ <coughs> ก็คือทีมของพ่อหมอนั่นแหละนะฮะแต่บอสคนนี้ทำไมไม่ค่อยเห็นมาเยี่ยมเยือนนะครับทีมของตัวเองเหลือเกินภารกิจหลายอย่างนะครับรอสซี่ยังคงอยู่ในเส้นทางของการเป็นนักแข่งอยู่นะฮะ retire จาก2ล้อไปแต่ก็เหมือนไปเริ่มต้นใหม่กับ4ล้อดังนั้นก็ไม่แปลกใจนะครับที่เราจะไม่ค่อยเห็นตำนานแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เนี่ยนะครับมาที่ pit box ของทาง Mooney VR46 กันสักเท่าไหร่นานๆจะโผล่มาสักทีนะครับ ข่าวความเคลื่อนไหวของทาง Ducati ที่เราเคยคุยกันไปเมื่อ 2-3 คลิปย้อนหลังกันไปทุกคนว่านะฮะ line up นักแข่งของบางคนเนี่ยจะมีการสับเปลี่ยนการย้ายยังไงกันหรือเปล่าโดยเฉพาะ Pramac Ducati ของโยฮันซาโก้ของฮอเฮมาตินเนี่ย คนนั้นคนนี้จะไปไหนกันไหมนะครับจะเอาคนไหนขึ้นมาแทนหรือเปล่าซึ่งจิ๊กซอว์สำคัญหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจก็คือนักแข่งหมายเลข 72 คนนี้แหละครับ Marco Bezzecchi นั้นมีรายชื่อเชื่อมโยงไปที่ Pramac ครับว่าเขาอาจจะไปแทนใครคนใดคนหนึ่ง ถ้ากรณีของไปแทนซาโก้เนี่ย ซาโก้ก็อาจจะหลุดไป นะครับมี2ทางเลือกนะฮะ Ducati อาจจะเลือกที่จะไม่ไปต่อหรือไม่ก็คือสลับสับเปลี่ยน ที่อยู่กันอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ถ้าไปแทนฮอเฮมาตินนั้นก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทางยามาฮ่าใช่ไหมฮะว่าเจ้าตัวก็อาจจะออกอาการนอยๆต้นสังกัดหรือเปล่าหมายถึงว่า อยากจะขึ้นทีมโรงงานนะครับแต่ก็ไม่ได้ขึ้นเนี่ยอันนี้เรื่องตรงนี้เนี่ยคือถูกพูดถึงตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ลามมาถึงจนตอนนี้เนี่ยก็ยังมีการพูดถึงอยู่นะครับซึ่งก็บอสของทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ออกมาเล่นข่าวนี้ด้วยนะครับบอสของทาง Ducati ก็ออกมาบอกว่าไม่อยากให้มาตินไปเลยนะ อยากให้อยู่กับ Ducati เพราะว่าเป็นนักแข่งที่มีความเร็วสูงเป็นนักแข่งที่อายุน้อยแล้วก็รถของ Ducati มันเพียบพร้อมที่จะพาเขาไปสู่ชัยชนะก็เหมือนอยากจะไม่เปลี่ยนตรงนี้ แต่ในส่วนของบอสฝั่งทางยามาฮ่าก็บอกนะถ้าจะมาก็รีบมานะอะไรทำนองนั้นนะครับดังนั้นก็เลยเรียกว่าไปทางไหนแล้วจะมาแทนมาตินหรือมาแทนซาโก้เนี่ยมันโอกาสมันมีนั่นแหละมันเปิดกว้างทั้งสองคนใช่ไหมแต่นะครับ มาดูที่สายตรงลูกพี่ใหญ่ของทาง Bezzecchi เองนั่นก็คืออุซิโอนะครับซาลุกซี่เนี่ยซึ่งก็เป็นมือขวาของพ่อหมอแล้วก็ถือว่าเป็นบอสใหญ่ของทีมของที่นี่เนี่ยนะครับออกมาบอกว่า ไม่อยากจะให้ Bezzecchi เนี่ยมาที่ Pramac นะ เข้าใจรู้นะครับว่าถ้ามาเนี่ยแน่นอนว่าจะได้ค่าจ้างได้เงินเดือนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว นะฮะมันก็ดีตรงนี้แต่เขาคงจะไม่มีความสุขเท่าไหร่ถ้าจะให้ไปตรงนั้น แต่นะครับเขาก็มีเหตุมีผลนะ คือ <coughs> เขาต้องการรถสเปคโรงงานสเปคเดียวกันกับฟรานเชโกบัญญายากับเอเนบาสเตนินี่มากกว่าต้องการจะถูก support เรื่องของรถของอะไรมากกว่าที่จะขึ้นไปตรงนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าจะขึ้นไปเนี่ย ขึ้นทีมโรงงานไปเลย ไม่อยากให้จะขึ้นมาขยับขยับขยับไปอย่างนี้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าหมั่นไส้ใช่ไหมโอ้นะเพิ่งโชว์ผลงานได้เองเพิ่งเป็นเด็กใหม่ขึ้นมาเองเนี่ยจะก้าวขึ้นไปตรงนั้นเลยเหรอ ตามจริงแล้วเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะพูดได้นะครับในฐานะของคนที่ดูแลหมายผมพูดถึงโอ็กซิโอเนี่ยนะคนที่ดูแล นะฮะทีมงานอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับในเมื่อลูกทีมของเขาทำผลงานได้ดีก็ต้องย้อนกลับมาที่ตัวของนักแข่ง ในตอนนี้เราก็ยังคงไม่ทราบนะฮะว่าเส้นทางของ Bezzecchi เนี่ยจะไปลงเอยที่ไหนยังไง กับการแข่งขันที่ผ่านไป5สนามในตอนนี้เขามีคะแนน championship point นั้นอยู่ในอันดับที่2ครับ ตามหลังเพื่อนซีก็คือฟรานเชสโกบัญญายาอยู่แต้มเดียวเอง โอ้ตามหลังอยู่ คือมันพลิกอ่ะคดีมันพลิกมาตั้งแต่สนามที่เลอมองล่าสุดนั่นแหละฮะจากที่ก่อนหน้านี้ Bezzecchi มีคะแนน championship point อยู่อันดับที่3ฮะยังตามหลังแบรดบินเดอร์เสียด้วยซ้ำแต่พอการแข่งขันสิ้นสุดลง แบรดบินเดอร์ก็ไม่มีโพเดียม ในขณะที่หนักไปกว่านั้นฟรานเชสโกบัญญายาไม่จบการแข่งขันเพราะว่าไปปะทะกับมาริวิญญาเลสของอาพิเลีย เลยทำให้เปโก้เนี่ยเสีย25แต้มไปในขณะที่ Bezzecchi เป็นผู้ชนะได้25แต้มมาเต็มๆคะแนนก็เลยพุ่งขึ้นมานะฮะจากตอนนั้นรู้สึกจะตามหลังเปโก้อยู่เนี่ยเยอะเหมือนกัน เห็นไหมครับว่า ก็ด้วยตรงนี้นะฮะเราก็คงจะต้องมองว่าโอเคล่ะเขาก็คือ หนึ่งในนักแข่งที่มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกถ้าเราจะว่ากันสนามทีละสนามสนามสนามไปเนี่ยอันนี้เราจะไม่มาฟันธงว่าเฮ้ยสิ้นสุดคนนี้ได้แชมป์แน่นอนสิ้นสุดคนนี้ได้ที่3ที่4ที่5อะไรก็คือเราต้องให้เกียรติในความจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับที่ลูกพี่ใหญ่อย่างโอ็กซิโอเนี่ยจะบอกว่าเนี่ยเด็กผมเนี่ยขึ้นทีมโรงงานไปเลยอะไรเงี้ย ถูกไหมฮะ Bezzecchi เป็นนักแข่งที่สามารถชนะได้ทั้งเปียกแล้วก็แห้งครับ ชนะบนสนามเปียกที่อาร์เจนตินา แล้วก็มาชนะบนสนามแห้งที่เลอมอง จริงอยู่นะครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงเรื่องที่บังเอิญนะผมไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆท่านไหนตั้งข้อสังเกตตรงนี้หรือเปล่าว่า ตอนชนะที่อาร์เจนตินาเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเปโก้ชนะบนสนามเปียกนะฮะเปโก้ก็ล้มครับ พอมาชนะที่เลอมองเปโก้ก็ล้มอีกเอ๊ะมันนะสายมูว่ายังไงกันบ้าง แล้วก็ แม้จะบอกว่าเปโก้ล้มหรือว่ามีนักแข่งคนนั้นคนนี้มาจบการแข่งขันเนี่ยเอ๊ะมาแบบนี้มาเพราะว่าดวงเพราะว่าจังหวะมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกฮะว่ามันจะไม่มีสิ่งนี้ ถ้าเราจะไปบอกว่าส้มหล่นชนะทั้งสองสนามเลยมันก็คงจะไปบูลลี่ เบสเข้ามากเกินไป ทุกคนได้เห็นนะครับว่าโอเคใช่นะฮะที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ว่าชนะเพราะว่าเปโก้ล้มไปบังเอิญไปแล้ว มาอย่างนี้แต่ทุกคนครับสนามที่เบสเขาชนะเนี่ย ชนะมาด้วยการที่ไม่ได้มี grid start ที่ดีงามสักเท่าไหร่นะ ชนะมาจากการที่ปล่อยให้คนอื่นเนี่ยออกไปนำแล้วจนเราไม่คิดนะว่าเขาจะมาได้ยังไง แล้วอยู่ๆเขาก็มาแล้วเขาก็ขับแบบด้วยความมั่นใจคือ moment มันมีความเหมือนกันตรงนี้ด้วยครับ เหมือนประมาณว่า Race Pace จะดีกว่าหัวแถวเนี่ยตั้งแต่ 4-5 รอบแรกๆเสียด้วยซ้ำครับถ้าทุกคนดูการแข่งขันทุกคนจ้องเลยนะฮะว่าหน้าจอตรงหัวมุมด้านไม่แน่ใจว่าด้านไหนล่ะนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาคนที่ทำ fastest lap นั่นแหละนะครับคือ race pace ที่เร็วที่สุด Bezzecchi จะมาในตรงนั้นในขณะที่อันดับเขาไม่ได้อยู่ในต่อสู้เพื่อหัวแถวในตอนนั้นนะครับเขาอาจจะอยู่ที่5ที่6ที่7อะไรลงไปนู่นแหละแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บ มา จะบอกว่าฟลุกอ่ะใช่ไหมไม่ใช่แน่ๆนะฮะมันไม่ใช่ทั้งหมดแน่ๆนะครับ ถ้าไม่ฟลุกเนี่ย มันจะมีใครสักคนหนึ่งที่บิด fastest lap เพราะความฟลุกก็ไม่มีฮะ ถ้าบิดเพราะความฟลุกเนี่ยคือรอบต่อไปเนี่ย คุณเบรกไม่ทันหรอก <laughs> ผมมีความเชื่ออย่างนั้น ดังนั้นกำลังเนื้อหอมแหละครับอายุอานามก็ยังไม่เยอะนะฮะหน่วยก้านดี หน่วยก้านดีเป็นคนที่รูปร่างไม่ได้ว่าสูงนะครับเป็นคนที่ออกจากแนวกำยำนะครับแล้วก็สไตล์การขับเป็นยังไงสไตล์การขับ เป็นคนที่อาจจะเริ่มต้นได้ไม่ดีหมายถึงว่าวันเสาร์อาจจะทำ grid start อันดับการ qualify ไม่ได้ดีงามสักเท่าไหร่นัก นี่เราจะได้เห็นนะครับคือถ้าปรับปรุงตรงนี้ไปได้เนี่ยผมว่าเขาจะเป็นนักแข่งที่น่ากลัวนะ ซึ่งมันจะสวนทางกับ คู่แข่งคนสำคัญในตอนนี้ก็คือฟรานเชโก บัญญาย่าครับ เปโก้จะเป็นนักแข่งที่มี grid start ที่ดีมากตอนนี้คะแนน pole award เนี่ยเขายังนำอยู่นะฮะ แล้วก็ Bezzecchi ก็ จะเป็นนักแข่งที่มีอัตราการเร่งแซงที่ดีคนหนึ่งเลย อันนี้ก็คือจุดเด่น แม้ว่าสนามที่ชนะไว้นะครับแล้วหลังๆมาอาจจะหายไปบ้างเนี่ย แต่ก็อาจจะพอที่จะเก็บคะแนนได้อยู่บ้างนะครับไม่ได้ว่าหายแล้วหลุดไปเลย ดังนั้นมันเลยทำให้ส่วนต่างมันไม่เยอะสักเท่าไหร่ พอมาชนะเอาสนามที่5ที่เลอมองในฝรั่งเศสล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยคะแนนก็เลยดีดขึ้นมา จะบอกว่าสม่ำเสมอหรือเปล่าก็ใช่ครับ อัตราการสม่ำเสมอเนี่ยยังคงพอใช้อยู่นะฮะแล้วก็บวกกับจังหวะและโอกาสที่ดีคู่แข่งคนสำคัญก็เพลี่ยงพล้ำไป <coughs> อาจจะมีเพื่อนๆบางท่านนะครับรู้สึกว่าสงสัยเอ๊ะพี่ปุ้ย เขาทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนซีกันซีมาจากตรงไหนนะครับเท้าความก็คือเป็นอิตาลีเหมือนกัน เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อหมอวาเลนิโน รอสซี่เหมือนกัน ก็ถูกปลูกปั้นเข้าไปใน Academy ของ VR46 นะครับพ่อหมอแกก็ทำ Academy ตรงนี้ใช่ไหมล่ะเพื่อที่จะ เอาเด็กๆนะครับเยาวชนของอิตาลีของนักแข่งเนี่ยนะครับมาปั้นมาสอนวิชา อาคมให้นะฮะ ซึ่งทั้งคู่ก็คือหนึ่งในหลายๆคนนะครับที่อยู่ในรั้วของ Academy ตรงนั้นดังนั้นก็สนิทสนมกันมาหลายปี แล้วก็สงสัยก็คือถ้าเขาเป็นเพื่อนซีกันอย่างนี้การต่อสู้แล้วอยู่ Ducati ด้วยกันเนี่ยแม้จะอยู่คนละทีมก็ตาม มันจะเป็นยังไงนะฮะก็จะมีการออมมือจะมีการนู่นนี่นั่นอะไรกันไหมล่ะเป็นเพื่อนซีกันในนอกสนามและในสนามมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเรื่องตรงนี้ Bezzecchi ตอบไว้ว่าแน่นอนนะครับว่ามันก็เป็นอะไรที่มันก็ยากนะครับที่จะไปมองว่าเราเป็น เพื่อนกันในนอกสนามเนี่ยเราการแข่งขันมันจะเป็นยังไงแต่เขายืนยันนะว่า โอเคล่ะในสนามเนี่ยไม่มีคำว่าเพื่อนนะฮะคือมีแต่คำว่าคู่แข่งครับแต่ไม่ใช่ศัตรูนะคู่แข่ง ดังนั้นก็คือ ในเมื่อเป็นคู่แข่งกันเนี่ย ความสำเร็จ โพเดียม 3 2 หรือว่า1เนี่ย ย่อมเป็นที่ต้องการอยู่แล้วนะครับต่อให้คู่ต่อสู้จะเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ตามดังนั้นก็สบายใจได้นะครับว่าไม่มีอะไรในตรงนี้นะฮะก็ เราได้เห็นละทั้งคู่เนี่ยเสียบกันเนี่ยโหแบบจังหวะมันหวาดเสียวเนี่ยเยอะแยะมากมายครับตั้งแต่นู่นนะครับตั้งแต่ช่วงสนามแรกๆเสียด้วยซ้ำดังนั้นผมก็มองว่ามันคงไม่มีอะไรที่จะต้องมาเกรงอกเกรงใจอะไรกันตามกติกาตามอะไรนะครับที่ว่ากันไว้ใช่ไหมถ้าถามว่าระหว่างเขากับเปโก้เนี่ยใครขับได้ดุดันกว่า ผมมองว่าเป็นเขานะครับเขาจะมีความดุดันมากกว่า นะฮะ แล้วเขาก็จะทำคะแนนใน main race ได้ดีแต่ sprint เขาไม่ค่อยดีครับ sprint เนี่ยอาจจะสั้นเกินไปก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเขาเป็นนักแข่งที่อาจจะมี grid start ไม่ดีงามสักเท่าไหร่นักแต่ก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่สุดๆหรอกฮะคือเมื่อเทียบกับเพโก้เนี่ยจะไม่ดีงามเท่าเพโก้ประมาณนั้น แต่จะมีอัตราการเร่งแซงที่ดีซึ่งอัตราการเร่งแซงเนี่ยมันจะต้องอาศัย อย่างน้อยๆก็คือสัก3รอบ4รอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเพื่อที่ไล่ขึ้นมาเนี่ยแต่ sprint เนี่ยมันมีแค่ครึ่งเดียวซึ่งถัวเฉลี่ยของรอบ sprint ในวันเสาร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ12รอบ มันก็เลยอาจจะไม่พอนะฮะผลงานก็เลยอาจจะไม่เท่าไหร่นักนะครับจะเกาะอยู่กลุ่มกลางๆก็พอมีคะแนนอยู่บ้างแต่มันไม่เยอะไง แต่พอวันอาทิตย์เนี่ยมันก็แข่งขัน22รอบ25รอบอย่างเงี้ย มันมีเวลาตั้งหลักอยู่นานไงฮะก็เลยทำให้เปโก้เองก็สลับกับเขาเปโก้พลาดเนี่ยไป3สนามนะครับใน main race วันอาทิตย์เนี่ย แต่ไปเก็บ sprint ไว้เยอะไงฮะเก็บไว้ดี บางท่านรู้สึกว่าแปลกใจพี่ปุ้ยทำไมเปโก้เขาล้มถึง3ครั้งเนี่ย ทำไมคะแนนก็ยังคงอยู่หัวแถวอยู่เนี่ยก็เพราะตรงนี้แหละฮะก็เพราะว่า เก็บวันเสาร์การแข่งขันรอบ sprint ได้ดีมันเป็นประโยชน์ของตรงนี้ นักแข่งคนไหนจะไม่ชอบ sprint เนี่ย ก็ไม่ชอบไปแต่ผมว่าเปโก้เนี่ยโคตรชอบเลยนะถูกไหมครับดังนั้นก็น่าจับตามองนะครับว่าอนาคตของ Bezzecchi จะเป็นยังไงกับ1แต้มที่เหลืออยู่สิ่งที่หลายๆคนเฝ้ารอนะครับก็คงจะเป็นถ้าเขาทำสำเร็จจริงๆเนี่ยเขาจะกลายเป็นนักแข่งคนแรกในรอบ โอ้โห20 กว่าปีเลยนะฮะ ที่เป็นแชมป์โลกได้ด้วยทีมรองที่ไม่ใช่ทีมโรงงาน คนที่ทำได้นั่นก็คือไม่ใช่ใครอื่นไกลครับอาจารย์ใหญ่ของเขา โน่นนะครับทำได้เมื่อปี 2001 ตอนนั้นก็คือมันยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็น MotoGP นะใช้เครื่องยนต์2จังหวะ500 cc เนี่ย อาจารย์ใหญ่ทำไว้ก็คือ อยู่ Honda นั่นแหละฮะ NSR 500ใช่ไหมเครื่องยนต์สมัยนั้น อยู่ทีม Honda Nastro Azzurro นะครับคันเหลืองๆนั่นแหละ ก็คือคว้าแชมป์โลกได้ในปีนั้นแล้วก็หลังจากคว้าแชมป์โลกได้ปุ๊บก็เปลี่ยนเลยนะครับ MotoGP ก็เปลี่ยนขออนุญาตเล่าเป็นเกร็ดเสริมเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ ก็เปลี่ยนนะครับมาเป็น MotoGP นะฮะในปี 2002 ก็กลายเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะพิกัด CC ก็เพิ่มมากขึ้นนะฮะก็มีทั้ง 1,000 บ้าง 900 บ้าง 800 บ้างจนทุกวันนี้ก็มาเป็น 1,000 ในที่สุดเนี่ยนะฮะ นั่นก็คือในปี 2001 รอสซี่ก็ทำไว้ ไม่ได้อยู่ทีมโรงงานนะครับในปีนั้นนะดังนั้นก็คือเนี่ยฮะเป็น moment ที่เรียกว่า หลายๆคนเฝ้ารอนะว่าเขาจะเจริญรอยตามอาจารย์ของเขาหรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมาก็ให้เครดิตอาจารย์ไว้เยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่เรียกว่าโดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมทีมที่อยู่มาก่อน ลูก้ามารินี่เนี่ยอยู่ทีมนี้มาก่อนนะฮะทุกคนดังนั้นความเห็นที่ลูกพี่ใหญ่บอกว่าไม่ให้ขึ้นทีมโรงงานไม่ให้ขึ้นไม่อยากจะให้ไปทีม Pramac เนี่ย เพื่อนๆมองว่าไงฮะ เห็นด้วยไหม เหตุผลก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาจะให้ขึ้นไปเนี่ยเอารถดีๆมาให้แล้วอยู่กับทีมเดิมมาดีกว่า คำว่ารถดีๆหมายความว่าเอารถสเปคเดียวกันกับโรงงานและมีการ support เรื่องของรถ อุกซิโอเนี่ยก็เคยพูดกับจีจี้ไว้ 2-3 หนว่าอย่างนั้นครับในประเด็นนี้เนี่ย แต่มันจะลงเอยยังไงก็ต้องรอดูรอลุ้นกันต่อไปแต่ที่แน่ก็คือ ไอ้หนุ่มหัวฟูนะครับอาจจะเป็น look ที่เราไม่ค่อยได้เห็นในนักแข่งทุกวันนี้ ดังนั้นก็คือไอ้หนุ่มหัวฟูคนนี้หมายเลข72เนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนยังไงเส้นทางยังอีกยาวไกลเลยครับ5สนามผ่านไปสนามที่6จะแข่งขันในมูเจโล ในอิตาลีบ้านเกิดของทั้งตัวเขาแล้วก็ทั้งเปโก้ด้วยนี่แหละ วันที่ 9 10 11นับกันนะฮะยังคงอีกนานอยู่นะครับยังคงอีกนานอยู่ ก็มารอลุ้นกันว่าทางตรงที่ยาวๆกว่า 1.2 กิโลในมูเจโลเนี่ยจะเข้าทางไกล เปโก้ได้ใช้ GP23 เวอร์ชันล่าสุดรถนะ ในขณะที่ตัวเขาเป็น GP22 แต่ถามว่าอะไรมันแรงมันเร็วกว่า มันพูดยากนะฮะ คือไปวัดดู top speed ความเร็วทางตรงใน 5 สนามที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีทั้งคนที่ใช้ทั้ง 22 23อ่ะที่เร็ว เอาใครจะนิ่งกว่ามากมากมากที่สุดเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับมันคงไม่ได้วัดกันที่ทางตรงอย่างเดียวหรอก เราได้เห็นในอดีตที่ผ่านมานะฮะคนที่บิด top speed ที่เร็วที่สุดเนี่ยยังเข้าที่ 7 ที่ 8 เลยฮะ มันก็มีโค้งมีอะไรที่ได้เล่นได้ชวนลุ้นกันอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นก็อ่ะค่อยว่ากันต่อไปกับเวลาที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะฮะทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้ลืมว่าจะพูดตั้งแต่ต้นคลิปมีการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะครับ F1 ที่โมนาโคเป็น street race นะครับบ้านเกิดของชาร์ลเลอแคลร์เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดชิ้นส่วนบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าสำหรับบางค่ายบางทีมกันก็ไปติดตามได้นะครับในวันนี้ก็จะโผล่มา 2 รอบ FP1 FP2 นะครับตารางเดี๋ยวผมก็จะแปะให้ดูกันแล้วกันนะฮะช่อง beIN Sports 1นะครับก็ถ่ายทอดตรงนั้นก็ไปรับชมกันได้ลากันไปก่อนนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะผมคุยอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยฝนก็เหมือนจะปล่อยมาสักนิดนึงหรือเปล่านะฮะแต่นั้นก็อย่าประมาทนะครับออกจากข้างนอกก็ถ้าไม่มีรถยนต์ก็หรือจะมีรถยนต์ก็ตามนะฮะพกร่มไปจะดีที่สุดนะครับฉุกเฉินมาจะได้ไม่เปียกจะได้ ไม่เหนอะหนะกันนะครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ